สวัสดีค่ะสมาชิกรถบ้านทุกท่านค่ะวันนี้ รถบ้านราคาถูกมาแนะนำกับ Toyota Vigo Champ Prerunner สองจุดห้า E Double Cab ดีเซล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม ค่ะ สีเทาเป็นรถบ้านสวยสภาพดีเกียร์ธรรมดาไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลค่ะ เครื่องดีเซล สองจุดห้า แรงประหยัดเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนะคะ ไม่เคยบรรทุกหนักสีเทาสวยหายาก เครื่องเกียร์เดิมสมบูรณ์ช่วงล่างสมบูรณ์ระบบทุกอย่างใช้ได้ดีทุกอย่าง เปลี่ยนของเหลวตามระยะตลอดไม่เคยชน รุ่นนี้สภาพนี้หายากมากแล้วนะคะ วันนี้มาในราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนสบายๆไปที่ เจ็ดสิบสอง งวดกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจรถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สี่ แปด ค่ะ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง YouTube รถบ้านราคาถูกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ